อันนี้เวลาเราไปส่งเขาในหน่วยเท่าใด
สี่สิบ
เออ ราคาส่งเนาะ
แม่นแม่นสี่สิบพันมาซื้ออยู่เฮือนกับราคานี้
เออ ราคาส่งก็สี่สิบ
แม่น
เออ อ่ะสบายดีพี่น้องเนาะวันนี้อยู่เอ่อแถวบ้านพี่น้อง <coughs> พาพี่น้องมาเบิ่งเอ่ออีกหนึ่งอาชีพที่ว่าสร้างรายรับในครอบครัวเนาะนั่นก็คือการเฮ็ดเตา เตาโลนี่ก็แถวบ้านเบาคำเองเนาะ
เอาเขาไปเล่นไฟมาแค่เดียว
อันนี้เป็นเตาน้อยเด้เนาะ
แม่น
เออ
ตัวนี้เตาน้อย แม่นแหละอันนี้เตาน้อยหมดเลย
เออ อันนี้เวลาเราไปส่งเขาในหน่วยเท่าใด
สี่สิบ
เออ ราคาส่งเนาะ
แม่นแม่นสี่สิบพันมาซื้ออยู่เฮือนกับราคานี้
เออ ราคาส่งก็สี่สิบ
แม่น
เออ
ซื้ออยู่เฮือนกับซ้ำนี้คือกัน
บัดนี้อัน
อันไหน
ต้นทุนเราเฮ็ดหน่วยหนึ่งนี่สิหมดหลายปานใด
ป้าตัวบอกบ่ได้และนะเพราะบ่ได้นับ <laughs> แม่น
เออ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะเราเฮ็ดหลาย
เฮาเฮ็ดหลายแล้วบ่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 ได้นับ
เออ
คือบ่แพงปานใดดอก
หน่วยหนึ่งนี่จักมื้อเราจึงได้
สองมื้อ
สองมื้อถือว่าส่งได้เนาะ
เออสองมื้อได้เลย
เออ สองมื้อถือว่าส่งลูกค้าได้พี่น้อง
ได้เลยสองมื้อ
อันนี้ก็ไปเฮ็ดเตาส่งโดยเฉพาะพี่น้อง
อืม
ขายสดขายย่อยขายส่ง
ซื้อได้เลย
บริษัทเตาก็มีหลายขนาดเนาะ
เป็นอย่าง
ขนาดน้อย ขนาดกลาง
อืม
ขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนาะ ขนาดใหญ่นี่ก็เพิ่นสิไปใช้ในแบบว่า
จางหลายมันมันก็อยากแซ่บ
งานแต่งงานหยังหรือว่างานเลี้ยงใหญ่ๆเนาะ
เออเออเออเดี๋ยวสิให้เอาโทรหาเด้อ
เตา
เออโทรมาแม่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ว่าสร้างรายรับพี่น้องของคนลาว โอ้ พวกนี้ถือว่าสำเร็จแล้วได้เนาะ
แล้ว
มีแต่เตรียมส่งอย่างเดียว
ส่งแล้วเรียบร้อย
โอ้ บริษัทเตาโล เตาโลพี่น้องแม่นว่าเตาซุมื้อนี่เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้น้อยๆเฮ็ดว่ามันประหยัดถ่านพี่น้อง ประหยัดถ่าน แต่ว่าอุณหภูมิร้อนนี่ได้เนาะ แต่ก็สิลดถ่าน เราใช้ถ่านน้อยเดียวมันก็ถือว่าได้เรื่องแล้วพี่น้อง
ขายดีจะกลับเลยตัดไปดีกว่า ปกติการ
บริยะบริยะ
อันนี้ก็แผนกกันขูดแผนกอนามัยเนาะ
นี่อนามัยให้สวยงาม
ผู้หญิงนางคืออนามัย หลังจากปูนแห้งแล้วเรายังได้มาอนามัยเด้พี่น้องเออมาเช็ดคราบปูนขี้ปูนออกเนาะ อันนี้ก็สถานที่ตั้งอยู่เขตบ้านใหม่ศรีวิไลพี่น้อง เออสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งเอ่อ ไปขายต่อเนาะสั่งได้พี่น้อง
สั่งได้สั่งได้
เต่าโลเต่าโล สิได้ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเพิ่นน่ะเบอร์หยังอันติดต่อ
เบอร์โทรเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเด้อเบอร์โทรห้าหกศูนย์สี่
ห้าหกศูนย์สี่
แม่นเจ็ดสี่ห้าสอง
เจ็ดสี่ห้าสอง
โดย
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาคำสิติดอ่าขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
สั่งได้เลย อืม
สำหรับท่านใดที่ว่าต้องการสั่งเตาโลพี่น้อง อันนี้ก็อยู่เขตบ้านใหม่ศรีวิไลเนาะ เดี๋ยวใกล้กันกับเพื่อนบอกคำ อันนี้ก็ภาคส่วนที่ว่าเพิ่นรอขึ้นปูนเนาะเดี๋ยวได้เฮ็ดสองเทื่อ ขึ้นปูนหลังจากขึ้นปูนแล้วมันก็ ต่อตัวนี้ขึ้นเนาะ ต่อตัวนี้ขึ้นแล้วก็สิมาเป็นแบบนี้ พี่น้อง แบบนี้ถือว่าสำเร็จยังเหลือแต่ขั้นตอนที่ว่าอนามัยทำความสะอาดเนาะให้มันงามพี่น้อง เตาโลเตาโล โอ้แถวนี้ก็ถือว่าหลายเติบได้เนาะมันเกือบฮอดร้อยหมด
ประมาณห้าหกสิบ
เออ
ลายไปไหน
บัดนี้เตาใหญ่เด้หน่วยเท่าใดเตาใหญ่
ตอนใหญ่ส่งให้สองแสน
อ๋อหน่วยสองแสนเนาะ
แม่
อันนี้เป็นราคาส่งเลยพี่น้อง
แม่
มาซื้อหน่วยหนึ่งก็คือเก่าราคาซ้ำเก่าพี่น้อง
อืมซื้อจากหน่วยกับราคาซ้ำเก้า
ถือว่าราคากันเอง